สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆที่น่ารักของพี่บุ้งกี่ทุกคนเลยนะคะ แล้วก็สวัสดีสมาชิกใหม่ที่เพิ่งรับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกด้วยนะ วันนี้พี่บุ้งกี่มีข่าวดีมาบอกด้วยนะ อีกช่องของพี่บุ้งกี่น่าจะ on air วันเสาร์นี้แหละ ไม่ศุกร์ก็เสาร์นะคะ รอติดตามชมกันได้เลยนะสำหรับคุณแม่วัยใส อี พี เก้า นั่นเองค่ะ และวันนี้เราก็ยังอยู่กับคลิปการรีวิวสิ่งก่อสร้างจากน้องๆทางบ้านนั่นเองนะคะแต่ก่อนที่จะไปรับชมผลงานของเพื่อนๆ พี่บุ้งกี่ขอฝากถึงเจ้าของคอมเมนต์ทั้งสองคนนี้หน่อยนะ คนแรกค่ะ น้องต้นน้ำนั่นเองค่ะ น้องบอกไปเที่ยวบ้านผมหน่อยนะ ผมตั้งใจทำมาก ไอ ดี ผิดนะคะ น้องต้นน้ำยังไงก็กลับไปทบทวน ไอ ดี แล้วก็มาคอมเมนต์บอกพี่บุ้งกี่ใหม่นะ ส่วนอีกหนึ่งคนค่ะก็คือน้องทารานั่นเองค่ะ ไอ ดี นี้พี่บุ้งกี่ทำการรีวิวไปแล้วนะคะ ยังไงก็ย้อนกลับไปดู อี พี หลังก่อนๆหน้านี้ได้เนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาที่หลังแรกกันเลยดีกว่า หลังแรกของวันนี้สวยไหมคะทุกคน เป็นบ้านไม้ที่มีปล่องควันไฟด้วยนะ ด้านในต้องอบอุ่นแน่นอนเลย ผลงานชิ้นนี้เป็นผลงานของน้องแซมค่ะ เจ้าของคอมเมนต์นี้เลย โอเคค่ะ ดูภายนอกไม่เท่าไหร่ เดี๋ยวพี่บุ้งกี่พาไปดูด้านในกันเลยดีกว่า ทางเข้านี่ก็หรูหราหมาเห่านะคะ เป็นบ้านไม้ที่สวยมากๆเลย มีที่นั่งเล่นหน้าบ้านด้วยนะทุกคน ไป ไปดูในบ้านกันเลยดีกว่าค่ะ มีประตู เอ้ย มีบันไดขึ้นชั้นสองอยู่ด้านหน้าด้วยนะ ส่วนทางนี้ก็เป็นห้องครัวนั่นเองค่ะทุกคน ไอดีแรกก็ของเต็มตู้เย็นกันเลยทีเดียว อิ่มอกแล้วก็อิ่มใจแล้วก็อิ่มพุงเลยนะคะ พี่บุ้งกี่เนี่ย <laughs> ทางนี้ก็เป็นห้องนั่งเล่นค่ะทุกคน จัดออกมาได้สวยมากๆเลยนะคะ น้องแซม ฝีมือน้องแซมจริงๆหรือเปล่าเอ่ย อย่าลืมนะคะทุกคนยังไงพี่บุ้งกี่ก็สนับสนุนให้น้องๆทำ ไอ ดี ขึ้นมาเองแล้วก็สร้างผลงานสร้างผลงานของตัวเองขึ้นมาด้วยฝีมือตัวเองเท่านั้นนะคะ ถ้าบ้านหลังนี้เป็นบ้านของน้องแซม น้องแซมก็เก่งมากๆเลยค่ะ แต่ละมุมของบ้านนี้สวยมากๆเลย ทุกคนดูสิ มีโล่ YouTube ด้วยนะ เค เค YouTube โอ้โห ชื่อช่องหรือเปล่าเอ่ย มีการโปรโมทด้วยนะ ส่วนทางนี้ก็เป็นห้องน้ำนั่นเองค่ะทุกคน ห้องน้ำมีชั้นวางของด้วยนะ แล้วก็ทางด้านนี้ก็เป็นห้องใต้หลังคา เป็นที่นั่งเล่นใต้หลังคานั่นเองค่ะ นั่งอ่านหนังสือมุมอ่านหนังสือเล็กๆใต้หลังคา ใช้พื้นที่ในบ้านได้คุ้มค่ามากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตรอกซอยมุมไหนนี่น้องเขาไปสร้างหมดเลยนะ น้องๆคนไหนไม่เชื่อสายตาพี่บุ้งกีอยากจะมาชมด้วยตัวเองก็ ไอ ดี ขึ้นตามนี้เลยนะคะ เป็น ไอ ดี บ้านที่สวยมากๆเลยค่ะน้องแซมผลงานชิ้นที่สองของวันนี้ค่ะ เป็นผลงานของน้องฮานี่นะคะ น้องฮานี่ถามพี่บุ้งกีว่ายังจำหนูได้ไหมไม่ได้ดูคลิปพี่บุ้งกีนานแล้ว อู้หู น่าน้อยใจนะเนี่ยไม่ดูคลิปพี่บุ้งกีนานแล้วเนี่ย อ๋อ น้องบอกว่าน้องสอบนั่นเองค่ะ แล้วก็สอบผ่านด้วยเก่งมากๆเลยค่ะ นี่ก็เป็นผลงานของน้องฮานี่นะคะ ขนาดสอบยังทำบ้านได้สุดยอดขนาดนี้ น้องๆค่ะ ใครที่คิดคิดว่าน้องฮานี่เอาผลงานคนอื่นมาหยุดคิดได้เลยนะ เพราะว่าน้องทำเองตั้งแต่ผลงานเก่าๆนี่ก็คือสวยมาเรื่อยๆ แล้วก็สวยมากๆเลย อยากรู้จังเลยว่าบ้านหลังนี้น้องฮานี่ใช้เวลาทำนานหรือเปล่า ยังไงก็คอมเมนต์บอกพี่บุ้งกี่ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณน้องฮานี่มากๆเลยค่ะ ที่อุตส่าห์ทำบ้านสวยๆ แล้วก็เอา ไอ ดี มาให้พี่บุ้งกี่รีวิวให้ และก็แจก ไอ ดี ให้เพื่อนๆได้เข้าไปชมเนาะ เป็นบ้านที่น่ารักมากๆเลยค่ะน้องฮานี่ดูสิทุกคน เป็นไงล่ะ สวยไม่แพ้บ้านหลังที่หนึ่งเลยนะ วันนี้ทีมงานคุณภาพทั้งนั้นเลยนะ ทีมงานช่องพี่บุ้งกี่ เอฟ ซี เนี่ย <laughs> แต่ละคนเก่งมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้องแซม แล้วก็ต่อด้วยน้องฮานี่ น้องคนไหนที่อยากจะได้ ไอ ดี มาชมบ้านของน้องฮานี่สวยๆ ไอ ดี ขึ้นตามนี้เลยนะคะ แล้วก็มาถึงผลงานชิ้นที่สามค่ะ ยังอยู่กับผลงานทีมคุณภาพของวันนี้อีกเช่นเคยนะคะ ผลงานชิ้นนี้เป็นผลงานร้านชานมไข่มุกของน้องอุ่นใจนั่นเองค่ะ ใช่ร้านชานมไข่มุกหรือเปล่าอ่ะ พี่บุ้งกี่ว่าขวดที่มันตั้งมันสีสันสีสัน โอ้ใช่จริงๆด้วยพี่บุ้งกี่อ่านเจอป้ายชื่อร้านแล้วมันมีต้นไม้บัง <laughs> ตาพี่บุ้งกี่ไม่ค่อยดีสงสัยจะแก่แล้วนะคะ น้องอุ่นใจ ผลงานที่นี้เป็นผลงานของน้องอุ่นใจค่ะทุกคน ฝีมือน้องอุ่นใจนี่ก็ใช่ย่อยนะคะ วันนี้น้องภูมิน้องอุ่นใจไม่ได้มากับการสร้างบ้านนะคะ ทุกคน วันนี้น้องมากับทำร้านคาเฟ่เล็กๆ คาเฟ่ร้านชานมไข่มุกนั่นเอง ซึ่งตั้งอยู่หน้ายูมาร์ทค่ะทุกคน น่านั่งไหมล่ะคะ ดูสิทุกคน สีสันสดใสแล้วก็บรรยากาศน่านั่งมากๆเลย น้องอุ่นใจทำมาได้สวยมากๆ แก้วชานมก็เหมือนสุดๆ แถมทำร้านได้น่านั่งที่สุดเลยค่ะ เก่งมากๆเลยทุกคน ดูสินี่ก็จะเป็นภายในร้านนะคะ ข้างนอกก็ว่าสวยแล้ว ข้างในยิ่งสวยเข้าไปอีกอะทุกคน น้องอุ่นใจนี่ก็ฝีมือพัฒนาขึ้นเรื่อยๆเลยนะสำหรับน้องๆคนไหนที่ไม่เชื่อสายตาพี่บุ้งกี่อยากจะเข้ามาชมร้านชาไข่มุกของน้องอุ่นใจ ไอ ดี ก็ขึ้นตามนี้เลยนะคะ เป็นร้านที่สวยมากๆเลยค่ะน้องอุ่นใจ และผลงานชิ้นที่สี่ของวันนี้ค่ะ เป็นร้านข้าวมันไก่พี่กล้วยหอมนั่นเอง ผลงานชิ้นนี้เป็นผลงานของน้องทองเอกนะคะ คุ้นๆนะเนี่ย คุ้นๆนะเนี่ยร้านข้าวมันไก่ <laughs> โอเคค่ะ แต่ถึงจะคุ้นแต่ก็สวยกว่านะ สวยกว่าของพี่บุ้งกี่มากๆเลยน้องทองเอก <laughs> ทำร้านออกมาได้น่านั่งมากๆเลย แล้วก็มีพัดลมด้วยทุกคนดูสิ พัดลมก็เหมือนเหมือน <laughs> ตรงนี้ทางด้านนี้ก็เป็นปฏิทินเนาะ แล้วก็มีที่นั่งด้วย เป็นไงทุกคน ทางด้านนี้ค่ะห้องแรก ก็เป็นห้องนอนนั่นเองค่ะ อุ้ยทำไมห้องนอนเล็กจังเลยอ่ะ ส่วนทางนี้ก็เป็นห้องหลังบ้าน เออไม่ใช่สิระเบียงหลังบ้านที่เอาไว้ซักผ้านั่นเองค่ะ คุ้นๆนะเนี่ย <laughs> ยังจะแอบคุ้นนะพี่บุ้งกี ส่วนทางด้านนี้ค่ะ โอ้โห ที่ล้างจานหม้อแหกแตกกระโปะเต็มไปหมดเลย <laughs> ส่วนทางนี้ก็เป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งนั่นเอง น่าจะเป็นห้องของพนักงานเนาะ ทำร้านออกมาได้ดูดีสวยกิ๊บเก๋สวยกว่าต้นฉบับอีกนะเนี่ยน้องทองเอก <laughs> โอเคค่ะสำหรับน้องๆคนไหนอยากจะมาชมร้านข้าวมันไก่พี่กล้วยหอมของน้องทองเอก ไอ ดี ก็ขึ้นตามนี้เลยนะคะทุกคน และผลงานทีมคุณภาพชิ้นสุดท้ายของวันนี้นะคะ ทุกคนเป็นฝีมือของน้องออก้าค่ะ น้องออก้านี่น่าจะเป็นแฟนคลับคนใหม่ของช่องพี่บุ้งกี่นะ แต่น่าจะมีผลงานมาให้พี่บุ้งกี่รีวิวแล้วน่าจะหนึ่งถึงสองนี่แหละประมาณนี้พี่บุ้งกี่ก็จำไม่ค่อยได้ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำคลิปเนาะเป็นการตกแต่งบ้านโฮมเกิลนั่นเองค่ะ อย่าว่าไม่สวยนะคะทุกคนธรรมชาติมากๆเลยมีน้ำตกแล้วก็มีโขดหินต้นไม้อยู่ข้างบ้านเป็นไงล่ะทุกเป็นไงล่ะทุกคนแหวกแนวไหมล่ะ ก็คือทำให้บ้านโฮมเกิลมีชีวิตชีวาไม่ซ้ำซากจำเจนั่นเองค่ะ การตกแต่งบ้านคนอื่นเขาก็ทำกันเยอะแล้วนะน้องออก้าเนาะน้องออก้าก็เลยนี่เลยทำสวนข้างบ้านไปเลย เป็นที่ปิกนิกไปเลย แล้วก็มีที่นั่งกินนั่งชิลด้วยเป็นไงล่ะคะทุกคน ความคิดดีไหมล่ะ โอเคค่ะ ยังไงพี่บุ้งกี่ก็ขอจากลากันที่ ไอ ดี ของน้องออก้านะคะ ไว้พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ โอ้ไม่ใช่สิ <laughs> ไว้พบกันใหม่คลิปถัดไปนะ ส่วนใครที่เป็นแฟนคลับอีกช่องของพี่บุ้งกี่ก็อย่าลืมนะคะ ลิงก์ตามลิงก์ปักหมุดเลยนะคะ พี่บุ้งกี่ใส่ลิงก์ไว้ให้แล้วสำหรับน้องๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็คือพี่บุ้งกี่ทำคุณแม่วัยใส อี พี เก้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมติดตามชมวันศุกร์นี้นะ โอเคค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย